อันแน่ วันนี้พามาดูรถ rare รถ Secret อีกคันนึงนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือตัว Secret แน่นอน เพราะว่านี่คือ Beetle Convertible 1.2 นะครับ เทอร์โบด้วย แถมเป็นรถมือเดียวที่โรงงานเลิกผลิตเรียบร้อยแล้ว สีก็เป็นสีพิเศษ เบาะก็เป็นผ้าพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นคร่าวๆกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้างมา ไฟหน้าครับก็จะเป็นคู่แบบตาเต่าฮาโลเจนนะครับ น่ารักมากๆ มีไฟ fog lamp มาให้ใช้งาน มี parking sensor มาให้ใช้งานถึง 6 จุดกันเลยทีเดียวนะครับ พอขยับมาข้างตัวรถจะเจอกับล้อ ล้อจะเป็นล้อทรงเตาหมูกระทะ โอ้โห เห็นแล้วหิวข้าวเลย ขยับขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึง จะเจอกระจกข้างที่พับไฟฟ้า แถมนี่ให้ดูนี่ก่อน ขอบกระจกเป็นแบบ frameless เรียบร้อยแล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลยโอ้โหแถมไฟท้ายครับก็จะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะ ฝาท้ายเปิดได้เบาะหลังพับได้ หลังคาจะเป็นหลังคาผ้าสีครีมนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ นี่เรามาดูภายในกันเห็นไหมรถคันนี้เป็นรถสี่ที่นั่งนะ เบาะจะเป็นผ้าลายสก๊อตสีครีมนะครับ ขยับมาด้านหน้าตัวรถนะครับ คอนโซลหน้า Beetle เขาจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือใช้สีเดียวกับตัวรถ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเสมอ หน้าจอกลางนะครับมีขนาด 7 นิ้ว มีแผงควบคุมแอร์ มีเกียร์ครับ ยิ่งเกียร์ตัวนี้คือที่สุด DSG ของ Volkswagen smooth มากๆ 7 speed นะครับ ที่วางแขนที่วางแก้วมีมาให้ครบเบรกมือก็มีมาให้ใช้งาน นี่ดูพวงมาลัยก่อน เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี cruise control ไว้ใช้งาน หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นแบบอนาล็อกแล้วก็จะมีจอดิจิตอลเล็กๆมาให้ใช้งานด้วยเหมือนกันนะครับไงอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับ คันนี้ครับผมให้ราคาอยู่ที่ 2,150,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 55,000 กิโลเมตรแหมรถน่ารักน่ารักแบบนี้รีบมาจับจองนะ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ